จังหวะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับการเล่นดนตรี และการเล่นดนตรีให้ตรงจังหวะนั้น เป็นพื้นฐานที่จำเป็น อุปกรณ์ที่นักดนตรีควรมีพกติดตัวไว้ นั่นก็คือ Metronome นั่นเอง และ Metronome คืออะไร มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ Metronome คืออุปกรณ์หรือเครื่องเคาะจังหวะที่กำหนดค่า BPM หรือ beats per minute ตามการเคาะให้เป็นจังหวะเดียวกัน ทั้งในการเล่นดนตรีรวมวง หรือการอัดเสียงเข้าไปในโปรแกรมทำเพลงต่างๆ เพื่อรักษาความเร็วให้คงที่ในขณะที่เราเล่นดนตรีตามแต่ละแนวเพลงนั้นๆ โดย Metronome จะมีหลักๆอยู่ 4 ประเภท นั่นก็คือ 1. Mechanical Metronome Metronome แบบนี้จะมีแท่งเหล็กและลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักติดอยู่ที่ก้าน ซึ่งจะแกว่งไปมาและมีกลไกที่ทำให้เกิดเสียงขึ้น ตามจังหวะการแกว่งนั้นๆ สามารถปรับความเร็วได้ด้วยการขยับลูกตุ้มขึ้นลงตามที่ต้องการ โดย Metronome แบบนี้จะไม่ใช้แบตเตอรี่ แต่จะทำงานโดยการไขลาน ซึ่งจะพบได้มากกับการใช้งานร่วมกับเปียโน 2. Electromechanical Metronome แบบนี้จะเป็น Metronome แบบกลไกไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้า และยังมีไฟกระพริบตามจังหวะอีกด้วย ถูกคิดค้นโดยฟรานซ์เฟรเดริก โดยรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ Franz LB4 นั่นเองครับ 3. Electronic Metronome แบบนี้สามารถพบเห็นได้มากในปัจจุบัน มีการใช้งานและฟังก์ชันที่หลากหลาย สามารถปรับเซตตั้งค่าได้อย่างละเอียด บางตัวอาจจะมี tuner สำหรับตั้งสายเครื่องดนตรี หรือสามารถเชื่อมต่อกับลำโพง หรือหูฟังได้อีกด้วย และมีราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายมากๆ 4. Software Metronome แบบนี้ก็จะเป็น Metronome ที่ทำงานเป็นแอปพลิเคชันแบบ Standalone บนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน ซึ่งก็จะมีให้เลือกใช้มากมายทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงิน สามารถดาวน์โหลดได้ง่าย ใช้งานสะดวกสบาย จึงทำให้เป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบัน นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่จะทำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Metronome กันมากขึ้นนะครับ โดยที่ยกตัวอย่างมาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งนักดนตรีหลายๆคนอาจจะมองข้ามกันไปนะครับ เพราะคิดว่าการเล่นดนตรีใช้เพียงแค่อารมณ์และความรู้สึกก็เพียงพอแล้ว แต่ทั้งนี้การที่เราจะเลือกใช้ Metronome หรือไม่ใช้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมหรือแนวเพลงนั่นเองครับผมก่อนจากกันไปนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ